เกียร์ โซ่ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้า ถอยหลัง ตัวนี้เป็นเกียร์สำหรับ รถสามล้อ พ่วงข้างเพื่อถอยหลังได้ ใช้กับเครื่องยนต์ได้ไม่เกินสี่แรงห้าแรงม้า ก็เรียกว่าใช้กับเครื่องเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ สี่สองแปด สองร้อยห้าสิบซีซีอะไรอย่างเงี้ยลงไป สูงกว่าสองร้อยห้าสิบซีซีก็ต้องลองลองดูว่าทุกน้ำหนักเยอะไหมถ้าทุกน้ำหนักเยอะก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เราทำออกมาให้ สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับเอาไปติดตั้งโดยการตัด ตะเกียบแล้วก็เชื่อมติดตะเกียบนะครับหรือจะต่อออกข้างๆนะครับเจาะรูผ่านตะเกียบแล้วก็ใส่เพลาออกไปด้านข้างก็ได้นะครับแล้วแต่ช่าง จะออกแบบเลยนะครับ